ประเด็นความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาค่ะ ที่มันเกิดขึ้นมาตั้งนานและในปัจจุบันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขสักทีนึงค่ะ อย่างตัวพลอยเองเนี่ยก็เป็นเด็กที่เข้าระบบการศึกษาด้วยโรงเรียนวัดนะคะ และพลอยก็ได้สัมผัสแล้วก็เข้าใจถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างชัดเจนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พลอยนะคะ วรัมพร ปั้นอินค่ะ กำลังศึกษาปริญญาโทด้วยวัย 22 ปีค่ะ ตอนนี้ก็เรียนหลักสูตรบริหารนะคะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
โอเค อะไรคือการตัดสินใจในการมาประกวดครั้งนี้คะ
ค่ะสำหรับแรงผลักดันนะคะในการที่พลอยมาประกวดครั้งนี้ก็คือในปีนี้เนี่ยนางสาวไทยมาเน้นในเรื่องของการศึกษาใช่ไหมคะแล้วก็พลอยเนี่ยก็เป็นเด็กที่ได้เข้าระบบการศึกษาไทยด้วยโรงเรียนวัดค่ะดังนั้นเนี่ยพลอยได้สัมผัสแล้วก็เข้าใจถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเต็มๆเลยค่ะว่ามันมีความแตกต่างกันระหว่างเด็กโรงเรียนวัดนะคะกับเด็กโรงเรียนเอกชนนะคะที่ถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้กันเนี่ยแต่เด็กสองโรงเรียนนี้เนี่ยเขากลับได้รับโอกาสทางการศึกษาที่ต่างกันค่ะ
อืม อะไรที่พลอยคิดว่ามันทำให้การศึกษาเด็กเหลื่อมล้ำเกิดขึ้น
อืม พลอยขอยกตัวอย่างอย่างเช่นคาบวิชาภาษาอังกฤษนะคะถ้าเกิดเป็นเด็กโรงเรียนวัดเนี่ยจะได้เรียนภาษาอังกฤษเพียงแค่1ชั่วโมงจาก40ชั่วโมงค่ะซึ่งถือว่าน้อยมากในขณะที่เด็กเอกชนเนี่ยในทุกๆคาบเขาก็จะได้พูดภาษาอังกฤษกันค่ะทำให้เด็กโรงเรียนวัดส่วนใหญ่เนี่ยจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ค่ะหรือในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะคะที่จะไม่พร้อมค่ะ อย่างเช่นในเรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษค่ะพี่ปุ้ยอย่างเช่นของหนูเนี่ยจะมีการเรียนภาษาอังกฤษโรงเรียนวัดเนี่ยจะมีการให้เรียนภาษาอังกฤษเพียงแค่1ชั่วโมงต่อสัปดาห์ซึ่ง1สัปดาห์มันมีทั้งหมด40ชั่วโมงใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากเลยค่ะในการที่จะให้เด็กโรงเรียนวัดสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างชัดเจนค่ะ
การพัฒนาประเทศที่ดีที่สุดคือต้องพัฒนาการศึกษาและพัฒนาคนบางทีนั่งด่าๆๆๆกันอยู่เนี่ยเอาเวลามาเอาความคิดมาเนี่ยลงเต็มที่โหมทั้งบุคลากรทั้งงบประมาณให้กับเรื่องของการศึกษาเนี่ยรับรองประเทศไทยเจิดจรัสถูกไหม
ซึ่งพลอยคิดว่าในส่วนนี้เนี่ยทั้งทางภาครัฐเองเนี่ยก็ควรที่จะให้การสนับสนุนค่ะเพื่อลดความเหลื่อมล้ำตรงนี้ลงค่ะ
อืม ถ้าอยากเรามีโอกาสได้ เป็นผู้นำประเทศหรือผู้มีเกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาเรื่อง ความเหลื่อมล้ำตรงนี้ พลอยจะแก้มันตรงไหน
ค่ะพลอยก็จะเริ่มแก้จากหลักสูตรที่เรียนนะคะเพราะว่าพลอยมองว่าหลักสูตรในบทเรียนของการศึกษาไทยเนี่ยบางหลักสูตรมันก็ไม่ควรที่จะเรียนแล้วค่ะเราควรจะเน้นในเรื่องของประสบการณ์ชีวิตแล้วก็เน้นในความรู้ที่เราจะได้นำมาใช้จริงๆค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของเงินเดือนของคุณครูนะคะซึ่งคุณครูเนี่ยเป็นอาชีพที่เราควรจะให้ความสำคัญค่ะเขาควรที่จะได้รับเงินเดือนที่มันมากขึ้นกว่านี้ค่ะ
ทำไมต้องได้เงินเดือนมากขึ้น ในมุมของพลอย
ซึ่งเงินเดือนน่ะไปมองว่าเงินเดือนที่มันมากขึ้นก็เหมือนกับเป็นขวัญและกำลังใจสำหรับคนที่เขาทำงานค่ะเราควรที่จะจ้างบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการดึงความรู้ของเด็กออกมาใช้ได้จริงๆค่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยกำลังจะเป็นอนาคตของชาติค่ะอนาคตของชาติจะขึ้นอยู่ยังไงก็อยู่กับการที่เด็กได้รับการอบรมสั่งสอนจากคุณครูมาเป็นยังไงค่ะ
อืม สำหรับนางสาวไทยในความ หมายของพลอยคืออะไร
ค่ะสำหรับนางสาวไทยในความคิดของพลอยนะคะพลอยมองว่าจะเป็นคนที่มีความอ่อนหวานค่ะแต่ว่ามีความเข้มแข็งค่ะซึ่งในปีนี้เนี่ยทางทีเบนเข้ามาจัดนะคะพลอยเชื่อว่ารูปแบบนางสาวไทยจะต้องเปลี่ยนไปจากปีก่อนๆแน่นอนค่ะจะต้องมาพร้อมกับความฝันแล้วก็ทัศนคติที่ดีนะคะพร้อมที่จะทำงานกับองค์กรค่ะ
เอออ่ะให้พลอยอ่ะฝาก ได้เลยไปติดตามพลอยได้ที่ไหนบ้าง
ได้ค่ะพลอยนะคะก็ฝากติดตามได้ทาง IG นะคะ IG PPLOYWARUM ค่ะแล้วก็ Facebook พีพลอยวรัมพรนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพลอยแล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกๆคนด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ เด็กไทยมันก็เหมือนกับผลไม้ค่ะที่ถูกฟูมฟักมาด้วยระบบการศึกษาค่ะแต่ว่า
อืม
ในวันหนึ่งในเมื่อระบบการศึกษาไม่ได้มีการใส่ปุ๋ยหรือว่าป้อนความรู้หรือว่าพื้นฐานทางภาษาอังกฤษที่ดีมันก็เหมือนกับผลไม้ที่ไม่สามารถจะส่งออกได้ค่ะ